สวัสดีครับทุกคน ช่างหลายๆคนนะครับที่เวลาใช้หินเจียนะครับจะมีทั้งเอาไปสำหรับขัดนะครับแล้วก็ มีสำหรับเอาไปใช้ในการตัดนะครับ ตัวหินเจียเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ มันจะมีกาดนะครับซึ่ง หลายคนเนี่ย เวลาใช้หินเจียเนี่ยไม่ค่อยชอบใส่กาดนะครับเพราะว่า ข้อจำกัดของกาดเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดนะครับ ในการตัดแต่บางคนชอบถอด กาดออกแล้วก็หลายๆคนนะครับที่ชอบตัด โลหะนะครับหรือว่าตัดงานในลักษณะนี้นะครับซึ่งการตัดในลักษณะเนี้ยมันผิดนะครับผมเพราะเวลาที่ใบหมุนนะครับ ถ้าเกิดว่าใบตัดมันแตกเนี่ยนะครับมันจะ กระเด็นเข้าหาตัวเราก่อนนะครับผม วิธีการตัดที่ถูกต้องคือจะต้องตัดในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราจะต้องใส่ cover นะครับผมเพื่อป้องกันอีกทีนึงนะครับถึงจะปลอดภัยนะครับผม สำหรับวิธีการใส่นะครับ ให้เราปรับขนาด ให้มันใกล้เคียงกับตัวหัวของ หินเจียนะครับ ในส่วนที่เราจะทำการใส่ตัวฝาครอบหรือว่าตัว cover นะครับผมอันนี้มันยังหลวมไปนะครับ ต้องหมุนปรับให้มันได้ ขนาดที่ใกล้เคียงนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราปรับขนาดได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถล็อกได้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับแน่นนะครับผม เราก็สามารถใช้เจียได้แล้วนะครับ เวลาเราถอดก็สามารถถอดได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถถอดตัวกาดป้องกันหินเจียได้แล้วนะครับ ซึ่งตัว แบบของเดิมเนี่ยเราจะต้องมาขันนะครับ ขันเพื่อเอาเข้านะครับแล้วก็ขันเพื่อ เอาตัวฝาครอบออกนะครับนี่ สำหรับ ในกรณีที่ขันเข้านะครับแล้วก็ ขันออก ก็ต้องมาเสียเวลานะครับ นี่ยังไม่สามารถเอาออกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ฝาครอบแบบนี้นะครับ เสียเวลาแค่ตอนที่เราตั้งให้มันได้ระยะนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็สามารถล็อกได้แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนมุมในการล็อก นะ ได้ง่ายๆเลยนะครับผมนี่ อันนี้ มุมนี้อาจจะล็อกไม่ได้นะครับแต่มันตัวนี้มันสามารถเบี่ยงขึ้นมาได้อีกนิดหน่อยนะครับเนี่ยแล้วก็ กดมันลงไปนะครับมันก็สามารถล็อกได้นะครับนี่ มุมนี้ก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับผม หรือว่าจะเป็นมุมตัดมุมนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ ก็สะดวกสบายกว่าแบบเดิมนะครับ ถ้าเกิด ใครสนใจนะครับผมก็จะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับสำหรับเจ้าตัว cover หรือว่าตัวการ์ดนี้นะครับมันก็ไม่แพงนะครับตัวนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับ สายช่างนะครับสาย DIY นะครับหรือว่าไว้ตัดเหล็กอะไรนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ น่าจะเห็นนะครับ นิ้วเนี่ยผมก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับจากการใช้งานนี่แหละตอนที่ทำงานโรงงานนะครับ อันเนี้ยก็เย็บไปหลายเข็มเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัว ไม่ได้ใส่ตัวกาด นะครับสำหรับหินเจียนะครับมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับไอ้เจ้าตัวกาดอันเนี้ยมันก็สามารถป้องกันอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ เวลาเราใช้ก็อย่าประมาทแค่นั้นเองนะครับโอเคครับ